QD Comparison วันนี้นะคะ เราจะพามาดูรถเข็น 2 รุ่นค่ะ ทั้งรุ่นใหญ่และก็รุ่นเล็กค่ะ ตัวแรกจะเป็น Nuna TRVL lx ค่ะ และตัวที่ 2 จะเป็น Nuna TRIV next ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ก็จะเป็นคอลเลกชันพิเศษจาก BMW ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นไซส์เล็กพับกางง่ายขนาดกระทัดรัดค่ะ สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ก็คือถ้าคุณแม่เดินทางกับน้อง2คนตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ หรือว่าจะเป็นคุณยายไปกับน้องได้สบายทุกที่เลยค่ะ QD ขอแนะนำให้ทุกครอบครัวนะคะ มีรถเข็นขนาดกระทัดรัดไว้สัก1คันค่ะ ตัวนี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้เฉพาะทริปเดินทางไปต่างประเทศขึ้นเครื่องบินเท่านั้นนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ในเมืองได้ค่ะ พับเล็กกระทัดรัด แล้วก็พกพาง่ายใช้งานง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพับกางรุ่นนี้ให้ดูกันนะคะ วิธีการก็ง่ายเลยค่ะ TRVL lx มีน้ำหนักเบาเพียง 7 กิโลค่ะ สามารถใช้งานได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดไปจนถึง 22 กิโล และก็มีให้เลือก 3 สีค่ะ มากันที่ TRIV next ค่ะ ตัวนี้เป็นรถเข็น full size ค่ะ ฟังก์ชันที่โดดเด่นนะคะ ก็คือสามารถหันหน้าเข้าออกของน้องได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเน้นไปที่ความสะดวกสบายของน้องค่ะ ก็คือนั่งสบาย แล้วก็ตัวนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าสามารถนำขึ้นเครื่องได้ไหม สามารถโหลดใต้เครื่องได้ค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ 3 จุดหลักนะคะ ของรถเข็นคันเล็กแล้วก็คันใหญ่ค่ะสำหรับคันใหญ่ก็คือสะดวกสบายกว่าตรงที่เบาะนั่งใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวล้อค่ะ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการหันหน้าเข้าออกของน้องนะคะ เดี๋ยวพลอยทำให้ดูค่ะ ถึงแม้จะเป็นคันใหญ่นะคะ แต่ก็พับกางได้ง่ายค่ะ จับด้านหน้าไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงตัวบาร์จับขึ้นค่ะ แล้วก็ดึงจากด้านหลังนะคะ แล้วก็ปรับเอนได้ค่ะ สำหรับ TRVL lx นะคะ แล้วก็ TRIV next QD แนะนำให้มีทั้ง2คันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ค่ะ